Crypto Top Trend วันนี้นะครับเราก็มาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับโลกคริปโตกันอีกแล้วนะ โดยก่อนอื่นเลยนะครับวันนี้เราเริ่มข่าวแรกที่ฝั่งไทยกันมางดีกว่าเนาะเพราะว่าวันนี้นะครับในส่วนของ Bitkub เองเนี่ยเขาก็มีได้ประกาศออกมาว่าจะเพิกถอนเหรียญตัว WAN กับตัว OMG ออกจากการซื้อขายนะอ่ะรายละเอียดมียังไงบ้างนั้นเรามาติดตามรับชมรับฟังกันเลยครับโดยนะครับในส่วนของการการฝากเหรียญตัว WAN เนี่ยบน Bitkub Exchange เนี่ยจะเริ่มในวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ ปี สองพันสิบเจ็ด นะเวลาบ่ายโมงนะครับแล้วก็การถอนเหรียญออกจาก Bitkub Exchange เนี่ยก็จะเกิดภายในวันที่ เก้า เมษายนครับปี สองพันสิบเจ็ด อ่าแล้วก็เวลาบ่ายโมงเหมือนกันนั่นหมายความว่าการซื้อขายเนี่ยจะหยุดวันที่ เก้า กุมภาพันธ์นะแต่การถอนออกเนี่ยจะหยุดวันที่ เก้า เมษายนซึ่งระหว่างนี้เพื่อนๆก็ยังสามารถที่จะซื้อขายแล้วก็ถอนได้นะอ่ะแล้วก็เหรียญตัวที่สองครับก็คือว่าการซื้อการขายนะครับแล้วก็การฝากตัว OMG เนี่ยจะหยุดในวันที่ สิบ นะครับเมษายน สองพันสิบเจ็ด เวลาบ่ายโมงเหมือนกันครับแล้วก็การถอนเหรียญ OMG เนี่ยออกจาก Bitkub Exchange เนี่ยก็จะหยุดภายในวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันสิบเจ็ด เวลาบ่ายโมงเหมือนกันนะอ่ะซึ่งถ้าเกิดว่าเกินจากนี้ไปแล้วเพื่อนๆอาจจะต้องสูญเสียเงินที่เพื่อนๆลงทุนไปนะว่าเขาจะถอนออกเพื่อนๆอาจจะโอนหรือว่าอาจจะอะไรไม่ได้นะซึ่งเพื่อนๆสามารถที่จะเอาไปฝากไว้กับกระดาน Exchange อื่นๆได้นะไม่ว่าจะเป็นเหรียญพวกนี้มันก็รองรับหลายกระดานนะเป็นสิบ สิบกระดานเลยไม่ว่าจะเป็น Binance KuCoin Bitrue อ่า Bybit แล้วก็ตัวมี เอ็ม อี เอ็กซ์ ซี Global ไอ้พวกนี้โอ้เยอะมากเลยครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะเอาไปฝากพวกนั้นได้เนาะหรือว่าใครอยากที่จะเก็บไว้ใน Hardware Wallet ก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข่าวที่นำมาฝากกันเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปที่ข่าวที่เป็น global ที่เป็นข่าวของคริปโตทั่วโลกกันบ้างดีกว่านะโดยข่าวแรกนะครับเรามาเริ่มกันที่ Binance เนี่ยเขาก็ได้ประกาศแล้วก็ปลอบใจนะผู้ใช้ชาวอินเดียนะครับแล้วก็บอกว่าเงินทุนของผู้ใช้นี่ยังคงปลอดภัยดีนะแม้ว่าจะมีการถอดแอปออกจากตัว Apple Store ก็แล้วแต่นะอ่ะข่าวนี้ก็ต้องย้อนกลับไปเมื่อที่ผมเคยรายงานข่าวไปว่าอินเดียเนี่ยเขาจะประกาศแล้วก็แบน ยู อาร์ แอล นะครับของเว็บเพจที่เป็น top สิบ สิบหรือว่า top อันดับของโลกกันนะเนื่องจากว่าเขาบอกว่ามันเนี่ยไม่ได้รองรับกับในส่วนของการต่อต้านนโยบายการฟอกเงินของประเทศเขานะอ่ะก็จะมีเหรียญของ Binance Kraken นะครับ KuCoin Huobi นะครับ Gate ดอท ไอ โอ Bitswap Bitfinex เอ่อโอ้ เอ็ม อี เอ็กซ์ ซี Global พวกนี้เยอะแยะมากมายเลยนะก็เป็นเหรียญหรือว่าเป็นกระดานที่ top top สิบหรือว่าใหญ่ๆทั้งนั้นนะเขาบอกว่ามันเนี่ยเอ่อหรือว่ากระดานเหล่านี้เนี่ยไม่ได้รองรับหรือว่าไม่ได้ปฏิบัติตามกฎหรือว่านโยบายการฟอกเงินของเขาเนาะซึ่งอันนี้ก็ต้องมองหลายๆมุมครับว่าการที่เขาถอดออกไปแบบนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นผลดีหรือว่าเป็นผลที่ ทำให้กระดาน Exchange ของอินเดียเองเนี่ยได้รับลูกค้าเพิ่มมากหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องมารอลุ้นรอชมกันนะว่าผู้ใช้ชาวอินเดียเนี่ยค่อนข้างที่จะมากเลยนะ เพราะว่าโอ้โหเขาเป็นประเทศที่ใหญ่ถูกไหมครับ ประชากรเขาเยอะเนาะ ซึ่งถ้าเกิดว่ากระดาน top ๆพวกนี้ออกไปเนี่ยก็คงจำเป็นที่จะต้องใช้กระดานของตัวเองแล้วหรอครับอ่ะแต่เงินทุนก็ยังอยู่นะเพื่อนๆสามารถที่จะหรือว่าคนใช้ใจอินเดียเนี่ยเขาสามารถที่จะโอนเงินทุนของเขาได้เนาะซึ่งเขาก็ประกาศเตือนก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเดินทางออกนอกอินเดียก็ยังคงที่สามารถใช้ตัว global ได้อยู่ดีนั่นแหละครับ อ่ะข่าวต่อมาครับในส่วนของครับสมาคมนะครับสินทรัพย์ดิจิทัลของฮ่องกงเนี่ยเขาก็ได้ประกาศอัปเดตดัชนีนะครับ Global Crypto Index ห้า อันดับแรกครับโดยการถอด xrp แทนที่โดย Solana โอ้โห ถือว่า Solana เป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะ เพราะว่าเขาสามารถที่จะขึ้นมาแซงตัว xrp ได้ในส่วนของ Global Crypto Index ห้า อันดับแรกนะ โดยในส่วนของอตัว เอช เค วี เอ ซี เนี่ยรวมถึงตัว เอ วี เอ็กซ์ เนี่ยสามารถขึ้นนำทรอนได้สำเร็จเนาะท่ามกลางการการผันผวนของตลาดเมื่อช่วง สามสิบ วันที่ผ่านมาเนาะก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับตัวของ Solana นะเพราะว่า Solana กับตัว Avalanche หรือว่าเราที่รู้จักในส่วนของ เอ วี เอ็กซ์ เนี่ยเขาเป็นค่อนข้างที่จะมียอดการซื้อการขายค่อนข้างดีเลยนะ คือขึ้นลงได้แบบสวยเลย Solana ก็ไปได้ถึงเกินร้อยดอลลาร์ถูกไหมครับตัว เอ วี เอ็กซ์ เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะขยับดีนะครับในช่วงของตลาดแดงๆเขาก็บวกมาอย่างน้อยๆก็ต้องมี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สักบ้างแหละนะอ่ะซึ่งการที่ Solana ทำได้แบบนี้ก็ต้องมีแรงกระตุ้นมาจากตัวเหรียญมีมอย่างเจ้าบ้อง หรือว่าตัวที่ผมได้รายงานไปเมื่อวานผมก็จำชื่อไม่ได้เหมือนกันนะว่าเขาชื่ออะไรเป็นตัวหมาใส่หมวกเนาะที่เขาสามารถขึ้นแซงโฟกีได้นะอ่ะแล้วเพราะในส่วนของ Solana เองเนี่ยเขาก็มีความรวดเร็วในการทำธุรกรรมแล้วก็ค่าธรรมเนียมที่ถูกด้วยนะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยบอกเลยว่าเขาเคยที่จะเป็นตัวของ Ethereum Killer เนาะเพราะว่าเขาบอกว่าเขาเร็วพอๆกับ Ethereum หรือเร็วมากกว่า Ethereum ด้วย และก็ค่าแก๊สค่าธรรมเนียมเขาค่อนข้างที่จะถูกเนาะสำหรับเรื่องนี้ก็คงจะปฏิเสธไม่ได้นะว่า Solana ถูกกว่าจริงๆนะคือถูกมากนะครับเมื่อเทียบกับ Ethereum แล้วเนี่ย swap ครั้งหนึ่งเนี่ยหายไกลไป สี่ร้อย ห้าร้อย เลยนะอ่ะแล้วก็ขึ้นอยู่กับแต่ละเหรียญด้วยนะ ซึ่งผมก็เคยโดนมากับตัวแล้วนะครับก็โอ้โหแบบ คือมันถ้าเกิดว่าเทียบเป็นค่าแรงขั้นต่ำก็คือวันหนึ่งเลยนะถ้าเกิดอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับบางเหรียญด้วยนะครับเพราะว่าบางเหรียญนี้มันก็มีความผันผวนสูงนะอ่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะเร็วอยากจะที่จะ ใช้ Ethereum มันก็ใช้ได้นะเพราะว่ามันก็เร็วเหมือนกันเนาะซึ่งก็ต้องมาแลกมากับค่าธรรมเนียมที่มันแพงเนาะก็ค่าธรรมเนียมพวกนี้เขาก็เอาไปจัดการหรือว่าเอาไปในเติมส่วนของ Liquidity Pool อีกทีนึงนะอ่ะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ ความชอบของแต่ละคนว่าอาจจะชอบความรวดเร็วของ Ethereum ก็สามารถที่จะใช้ได้นะอ่ะมันก็ไม่ได้บอกว่าแพงไปซะทุกเหรียญนะต่อมาครับก็เป็นข่าวของพี่ใหญ่ไมเคิลเซเลอร์เนาะฟันกำไรจากการเทขายหุ้นของ MicroStrategy กว่า หกร้อยเก้าสิบเก้า ล้านบาทเนาะก่อนที่จะมีการอนุมัติ Bitcoin Spot อี ที เอฟ เนาะอันนี้ก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่นะครับก่อนหน้านี้เคยดอยขึ้นมานะครับแล้วก็สามารถ ดี ซี เอ มาเรื่อยๆจนเขามีกำไรเป็นหลักร้อยหลักพันล้านดอลลาร์ได้เลยนะอ่ะพี่ใหญ่ไมเคิลเซเลอร์ก็เป็นอีกคนหนึ่งครับที่เป็นอีกคนที่เป็นตัวอย่างว่าถ้าเกิดคุณกล้าในวันที่คนอื่นเขากลัวคุณก็อาจจะมีกำไรแล้วก็สามารถที่จะ เป็นมหาเศรษฐีได้แต่คุณก็อาจที่จะหมดตัวในวันที่อื่นเขารอดก็ได้นะเพราะว่ามันไม่มีใครที่สามารถตอบได้ว่ามันจะขึ้นหรือมันจะลงนะโดยเขาก็ใช้กลยุทธ์ในส่วนของการที่เข้าดอยเนี่ยเขาก็ ดี ซี เอ เก็บมาทุกๆเดือนจนกลายเป็นว่าตอนนี้เขามีกำไรนะซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ที่ค่อนข้างที่จะมีประสิทธิภาพสำหรับการ ดี ซี เอ เนาะสำหรับใครที่ไม่ได้เก่งเรื่องการดูกราฟไม่ได้เก่งเรื่องการติดตามข่าวก็อาจจะนำกลยุทธ์ในส่วนของการ ดี ซี เอ ของพี่ใหญ่ไมเคิล เซเลอร์เนี่ยไปเป็นตัวอย่างก็ได้เพราะว่าการซื้อทุกๆเดือนเนี่ยมันก็จะถัวเฉลี่ยต้นทุนของเราไปอยู่แล้วถูกไหมครับอ่ะเมื่อวันใดวันหนึ่งที่ต้นทุนของเราเนี่ยเสมอกับราคาที่เหลือเราแค่รอว่าราคามันจะขึ้นไปเท่าไหร่ที่เหลือเราค่อยทำกำไรถูกไหมอ่ะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนนึงครับที่ออกมาบอกว่ากลยุทธ์ ดี ซี เอ เนี่ยค่อนข้างที่จะใช้ได้ประสิทธิภาพมากเลยนะสำหรับตัวของพี่ใหญ่ไมเคิล เซเลอร์เองเนาะสำหรับใครที่ไม่ได้เก่งนะอาจจะใช้กลยุทธ์นี้ก็เป็นได้นะ อ่าในส่วนของตลาดที่มันกำลังพักตัวแบบนี้นะครับก็เป็นอะไรที่น่าจับตามองนะเพราะว่าในส่วนของคริปโตอื่นๆเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแดงนะก็จะมีในส่วนของ บี เอ็น บี เท่านั้นนะครับที่บวกขึ้นมา สามเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากว่าเขามีในส่วนของ Launchpad ใหม่เนาะที่เปิดตัวให้เอา บี เอ็น บี ไป stake แล้วก็ได้เหรียญใหม่เพิ่มขึ้นมาเนาะก็ถ้าเกิดว่าใครนะครับที่มีเหรียญอยู่มีอ่า ustc หรือ ยู ดี ซี หรือว่าตัว บี เอ็น บี อยู่เนี่ยนะครับก็สามารถที่จะเอาไปฝากแล้วก็ได้รับเหรียญตัวใหม่มาแล้วก็รอขายตอนที่เขาเปิดตัวก็ได้นะซึ่งก็มีอยู่หลายรายการเลยเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้ในส่วนของ Launchpad ของ อ่า Binance นะครับซึ่งนี่มันก็เป็นข้อดีหนึ่งลาที่ตลาดมันแดงๆเราไม่รู้จะเอาเหรียญไปทำอะไรนอกจากไปฝาก staking หรือว่า earn แล้วเนี่ยก็อาจจะมาเข้าในส่วนของตัว Launchpad ของแต่ละ exchange ได้นะมันจะเป็น Gate ไอ โอ นะครับก็มีเหมือนกันนะ Binance เขาก็มีเหมือนกันเนาะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ที่ไม่อยากให้เงินมันนอนอยู่นิ่งๆครับแล้วก็มันเสียมูลค่าไปก็อาจจะไปทำเป็นการฝากการ earn การ staking หรือแม้กระทั่งการ Launchpad ก็ได้อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสไตล์ของนักลงทุนอันนี้ก็ต้องอาจจะต้องใช้ความชำนาญหน่อยอาจจะต้องอยู่ในโลกของคริปโตนานหน่อยถึงจะรู้ว่ามันมีเรื่องของพวกนี้นะครับบางคนก็อาจจะไม่เคยรู้แล้วก็อาจจะไม่ได้กล้าที่จะลงมาในส่วนของพวกนี้เท่าไหร่แต่สำหรับผมคิดเลยว่าเฮ้ยมันค่อนข้างคุ้มนะเพราะว่าเรา stake ไปหรือว่าเราฝากไปเนี่ยเราก็ได้เหรียญของเรากลับมาอยู่ดีแหละครับแต่ว่าจะได้เหรียญที่เป็นดอกเบี้ยเป็นเหรียญใหม่เพิ่มขึ้นมาเท่านั้นเองอ่ะอันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่นำมาฝากกันนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย